ได้เวลากลับประเทศไทยแล้วค่ะทุกคนเราใช้ JR แล้วก็ skyliner กลับบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสนามบินซึ่งน่ารักมากๆเลย จะกลับบ้านที่ไรก็ทำให้อดคิดไม่ได้ว่าเราจะกลับมาญี่ปุ่นเมื่อไหร่นะคะ อันนี้ก็ถึงสนามบินแล้วนะ ค่ะก็จะเป็นตู้ information ถ้าเกิดว่าเรามาสนามบินแล้วเรารู้สึกว่าเราจะไปต่อไม่ถูกนะคะ ก็จะเป็นตู้ information แบบนี้นะคะสำหรับใครที่รู้ flight บินแล้วนะคะ ก็มาใช้ตู้นี้ได้ ก็จะมีภาษาให้เลือกนะคะ มีภาษาจีนภาษาอังกฤษ แล้วก็รวมอยู่ในนั้นก็คือภาษาไทยด้วยนะคะ เลิศมากเลย ก็เดี๋ยวเรามา search เที่ยวบินกันเที่ยวบินนะคะของเราก็เป็นเที่ยวบิน TG ใส่หมายเลข 677 นะคะ 677 ค้นหานะคะ ได้ไหมเนี่ยค่ะ ขึ้นแล้วนะคะ TG 677 นะจ๊ะเส้นทางเดี๋ยวเรามาดูเส้นทางกันนะคะ นี่แล้วเขาก็จะบอกว่าให้เราไปที่ไหนนะคะ เวลาของเราคือ 17.30 ใช่ไหม on time นะคะ วันนี้ไม่delay นะคะสำหรับการบินไทยวันนี้นะคะ เช็คอินให้ไปที่ชั้น 4 นะคะ มีบอกด้วยนะคะ ให้เลี้ยวซ้ายนะคะสำหรับคนที่เก่งอย่างเรานะคะ บางทีก็จะงงๆนะรีบมารีบไปนะคะ เนี่ยจะบอกว่าชั้น 4 นะจ๊ะเนี่ยเลิศแล้วก็ที่เลิศไปกว่านั้นก็คือมีฟังก์ชันพิมพ์ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองกดพิมพ์ดูนะคะ พิมพ์ได้ไหมลองดูนะคะ พิมพ์อะไรได้ไหมเอ้ยทุกคนมันออกมาด้วยนะจ๊ะอันนี้คือเพิ่งใช้นะจ๊ะอะไรเนี่ยนะจ๊ะก็คือมีบอกนะจ๊ะให้เราแบบสำหรับคนที่หลงลืมง่ายนะคะนะ ก็จะเป็นแบบนี้มีแบบวันที่ของท้องถิ่นด้วยนะคะตรงนี้นะคะก็จะมีแบบร้าน drugstore นะคะสำหรับใครที่สนใจจะซื้อของจากญี่ปุ่นไปขั้นสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะล่ำลาประเทศญี่ปุ่นเนาะทุกคน นี่เราก็ถึงชั้น 4 แล้วนะคะชั้น 4 นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีแบบป้ายบอกสำหรับใครที่ อันนี้มาดูเล่นได้ จริงๆ เรารู้จุดหมายปลายทางแล้วแหละว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะคะ Terminal 1 Terminal 2 นะคะ อันนี้คือด้านในสนามบิน Narita เราก็กำลังรอโหลดกระเป๋าเช็คอินนะคะ ก็เนื่องจากมิ้นเลือกสายการบินที่มาเป็นไทยแอร์เวย์นะคะ หรือว่าสายการบินไทย แล้วก็เป็น member ของ Star Alliance ด้วยนะคะ เนื่องจากมิ้นอยู่ตอนนี้คือสะสมเป็นแบบ Gold Track นะคะ แล้วก็ไม่ได้ซื้อ Business มานะ ไม่ได้ซื้อ First Business มา แต่ก็ได้แต้มได้อะไรเป็นแบบ Gold Track นั่นเองนะคะ ก็ถ้าเกิดว่ามาสนามบิน Narita หรือว่าในญี่ปุ่นนะคะ อันนี้คือเฉพาะสนามบิน Narita นะทุกคนที่จะมี Gold Track ให้เราได้เข้า คิวพิเศษ หรือว่าเข้า Fast Track นะคะ เหมือนที่สนามบินของประเทศไทยที่สุวรรณภูมิเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เคาน์เตอร์ที่นี่นะคะ ค่อนข้างที่จะแบบ สะอาดแล้วก็ดูไม่พลุกพล่านดูเลอะเทอะใกล้ๆนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านขายยา แล้วก็ใกล้ๆกันนี้ก็จะเป็นที่นั่งที่เขาที่ชงที่ชาร์จค่อนข้างสะอาดสะอาดแล้วก็มีคนทำความสะอาดตลอดเวลาเลยนะคะ และใกล้ๆกันนี้เนี่ยก็จะมีร้านกาแฟที่เรียกว่า Truly Coffee ซึ่งเป็นร้านกาแฟโปรดของเรานะคะ อยู่มุมนี้ด้วยนะจ๊ะ ซึ่งดีมาก แล้วก็มุมนี้เนี่ยนะคะนี่นะคะร้านกาแฟ Truly Coffee แล้วก็บวกกับวิวน่ารักน่ารักนะคะ ของ ที่สนามบิน Narita ก็คือมุมนี้เลยสำหรับใครที่รอ เช็คอินนะคะ รอโหลดกระเป๋านะ ก็สามารถมานั่งรอมุมนี้ได้เลยนะคะ